เอาแล้วก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม Roblox Map Doors กันเช่นเคยและใน part นี้ครับพี่จะไปผ่านด่าน 100 ให้ได้นะผมถ้าผ่านไม่ได้ก็ไม่เลิกนะครับผมมาถ้างั้นเดี๋ยวเราจะไปผ่านด่าน100กันนะผมไป let's go มาครับก็เดี๋ยวเราจะ ผ่านโดยไม่ซื้อของเลยนะผมก็พี่ก็ไม่ซื้ออะไรอยู่แล้วนะ มา พี่จะผ่านให้ดูแค่100ประตูเอง ก็เปิดไปเรื่อยเดี๋ยวก็ผ่านเองนะครับผม ก็ในช่วงนี้นะถ้ามีอะไรเดี๋ยวพี่จะตัดมาให้ดูแล้วกันนะครับผม ถ้าทุกคนเห็นตรงนี้เนี่ยทุกคนก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่ามันคืออะไรมันคือของที่พี่แอบเอาไปใส่ตอนที่พี่เล่นผ่านนะผม ก็ไม่มีอะไรหรอกเป็นแค่วิตามินนะเพราะฉะนั้นพี่ก็ไม่เอาอยู่ดีมันจะเหมือนการซื้อนะผม พี่ก็เลยจะไม่เอานะ โอเคครับประตู2แล้วนะปะ ถ้ามีอะไรเดี๋ยวพี่จะตัดมาให้ดูแล้วกันนะผม มีห้องไม่มี ฮะแบตเตอรี่ ทำไมมีแบตเตอรี่ไฟฉายทุกคน พี่เจอไฟฉายตรงนี้แล้วแบตเตอรี่มันไม่เต็ม แล้วพี่ก็สามารถมาเติมแบตเตอรี่ตรงนี้ได้ เวลาต้องการนี่ไม่มาอันนี้ประตูบานที่4เองเจอไฟฉายแล้ววันนี้ดวงพี่ดีมาก โอเคครับไปเราไปกันต่อนะผม โอเครัดวิ่งเปิดประตูให้นะผม15ครับต่อไป16นะหลอกไม่ได้หรอก เฮ้ย หลอกไม่ได้หรอกไงเปิด15ซ้ำ คือพี่เห็นเลข5เป็นเลข6แล้วพี่ก็เลยเดินเข้าไป มา17ครับไม่มีอะไรหรอกห้องแบบนี้มีโอกาสที่ไม้กางเขนจะแขวนอยู่ โอเคเจอพาสเตอร์เลยครับ โอเค ต่อไปครับประตูบานที่18นะครับ เจอตาซีกแล้วครับไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว ห้องจัดรูปนะครับอุ้ยพี่เจอเทียนด้วยแต่เทียนมันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์นะถ้า double Rush มาอะไรเงี้ย ก็คือ double Rush ก็คือ Rush มันจะมา2ตัวนะแบบ Rush มา1ตัวเปิดประตูแล้วใช่ไหมแล้วก็จะมี Rush อีก1ตัวมานะครับด้วยความเร็วที่เร็วมากนะครับผม ก็ประมาณนั้น พี่อันนี้พี่ตั้งเองนะ เพราะว่าพี่เคยเจอ double Rush นะครับ ในห้อง90ถึง100ต้องเจอใครไปเราไม่เจอถือว่าไปไม่ถึงครับ โอเคครับ ห้องที่31ครับ มาเจอซีกครับ ก่อนซีกนี้นะพี่ก็จะถือ วิตามินไว้ถ้าพี่วิ่งพลาดหรือวิ่งไม่ทันพี่จะกินทันทีนะครับ มา ซีกครับ ไม่กลัวหรอก ไอตัวนี้มันก็กาก ย่อโอเค วิ่งครับวิ่ง ซีกมันก็แบบ มันก็ไม่ได้เก่งอะไรนะมันเหมือนมันไม่โดน buff อะถ้ามันโดน buff มันจะดีมากเลยเพราะว่าตัวมันไม่ค่อยเก่งมันวิ่งช้าไง ถ้ามันวิ่งเร็วกว่านี้จะดีมากเลย โอเคครับไปผ่านละ โอเคผ่านแล้ว ห้องที่37นะครับผม ก็ยังไม่มีอะไรเนอะอู้มีของให้ด้วย เปิดประตูหน่อยมีอะไรไหม มีเป็นเงินนะครับ ก็ยังไม่ครบนะ550เนี่ย ถ้าเลยห้อง Figure ไปแล้วนะครับโอกาสหาเงินได้เนี่ยมันจะน้อยลงนะครับอุ้ยนี่ไง สำหรับพี่นะพี่คิดว่าโอกาสหาเงินได้มันจะน้อยลงนะครับ เงินพี่ยังไม่ครบเลยอ่ะ495เอง โอเคครับเดี๋ยวเราก็ ไปหาเงินกันต่อนะครับผม ก็ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เงินพี่ก็675เนอะแค่นี้ก็ เลยแล้วนะ เลยสิ่งที่พี่คิดไว้แล้ว แต่เดี๋ยวเผื่อมันมีอะไรที่แบบมันน่าซื้อขึ้นมาก็ เดี๋ยวต้องลองดูครับ มาครับก็ทำการ speedrun หาหนังสือนะครับผม เจอแล้วหนึ่งเล่ม เจอแล้ว Figure ก็กำลังจะเดินลงมานะครับ ก็ไม่น่ากลัวนะ Figure มันก็อ่อนแอ ตรงนี้เจอหนึ่งเล่มครับ เจอสองเล่ม เดี๋ยวแอบก่อน ถ้าแอบตรงนี้ปลอดภัยนะ Figure ไม่เดินมาแน่นอน มันอยู่ข้างบนก็เสร็จซี ใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวพี่ทำการแอบก่อนเพราะมันเดินมา โอเคมันไม่เดินมาครับ เดี๋ยวพี่อ่านรหัสก่อนนะผม รหัสคือ 0 8 1แล้วก็5 0815ครับ อีกตัวหนึ่งยังไม่เจอนะผม 08157นะครับรหัสก็ง่ายๆครับ 08157นะครับผม 08157โอเคครับอ่ะ เนี่ยเห็นไหมทุกคนพี่บอกแล้ว Figure มันแบบกากเกินไปนะมันไม่ใช่คู่แข่งของพี่ต่อไปนะผม ห้องที่52ครับนี่ไงไม้กางเขนนะ crucifix มี โอ้ อ้าว มันไม่มีไอ้นั่นอะอะไรนะ lockpick ผมพี่ต้องไปนั่งหาเองอะเนี่ยไม่เป็นไรซื้อไปให้หมดเลยแล้วกันนะ ของเจ๊ฟูฟูขอบคุณเจ๊มากเอาไป สัก60เอ้ย50 บาทแล้วเนอะ ปาครับแล้วไปกันต่อ53ตรงนี้มีเงินอะ ห้องของเจฟยังมีเงินให้เก็บอยู่เลย โอเคครับ ขอ lockpick นะผมพี่ต้องการมากเลย lockpick lockpick ออก lockpick <laughs> เฮ้ยดวงพี่มามากเลยวันนี้ พี่จะเก็บ lockpick ไว้ใช้ใน ด่านท้ายๆนะผมเพราะ lockpick มันจำเป็นมากนะ โอเคครับไป ห้องที่54ครับ โอเคครับห้องที่61พี่บอกเลยนะ ห้องนี้เนี่ยเป็นห้องที่พี่ค่อนข้างจะเกลียดในระดับหนึ่งเลยเพราะว่ามันต้องแบบ นั่งหา เป็น อุ้ยกดผิด โอ้พี่กดผิดเผลอไปกินวิตามินเฉยเลย อะไรอะโห ไม่น่าเลย พี่ก็ ไปกดผิด แทนที่พี่จะเก็บไว้กินในจังหวะสำคัญสำคัญพี่ก็ เฮ้ย ไม่เป็นไรหรอก ตรงนี้น่าจะมีนะครับ ไม่มีเหรอปกติมันอยู่แถวนี้อ่ะ เดี๋ยวนะ โอเคครับไม่มีครับเดี๋ยวเราต้องไปอีกห้องหนึ่งแต่ว่าห้องแรกที่พี่ไปมันมีแต่พี่หาไม่ครบใช่พี่ก็หาไม่ครบละ เอ้า โหอะไรกัน เดี๋ยวเราต้องกลับไปห้องแรกเริ่ม นะครับ อยู่ไหนเอ่ย นี่ไงทางไปเจอแล้ว น่ะ ส่องไฟระยิบระยับเลย โอ้โห แสงไฟส่องระยิบระยับพี่เดินเข้าไปตรงนี้ หาไม่เจอพี่กดถีบท่อแล้วแต่พี่ไม่เข้าใช่มันอยู่หลังท่อ โอ้ย พี่ทำอะไรลงไปเนี่ย โอเคครับเราไปกันต่อนะ ไป เราไปกันต่อดีกว่านะครับผม ก็เดี๋ยวทางไปอยู่ไหน ทางไปอยู่ตรงนี้ ห้องที่62ไฟกระพริบครับ มา ละ ห้องที่63โอ้ยออกตู้สิโอเคอยู่นู่น มาครับห้องที่63นะ โหเครื่องพี่มันแหลกมากเลยอะ64ครับ ไป ก็ ตอนนี้ของพี่ก็ฟูมากแต่ว่าลาก่อนคุณแจหัวกะโหลกเราคงไม่เจอนายต่อไป เปิดครับอึ้งเอ๊ะ อ๋อโอเคเปิดละ ก็ในนี้ก็จะมีพวกของให้เก็บเต็มเลยนะครับซึ่งเงินในห้องเนี้ยมันค่อนข้างเยอะแล้วก็มี ใบอะไรสักอย่างหนึ่งใบสมุนไพร ให้กินนะผม ประมาณนั้นเนอะ โอเคครับห้องที่66ครับ อ่ะถ้าเป็นพวกโต๊ะแบบ ให้ของแบบเนี้ยพี่ก็จะเปิดนะผมมาลองเปิดดูดีกว่า จะได้อะไร lockpick โอ้สุดยอดมากพี่ได้ lockpick มาอีกอันหนึ่ง สุดยอดเกินไปแล้ว67ครับ ไฟกระพริบครับแต่หลอก68 โอ้ไฟกระพริบจริง มา แล้ว โอเค ให้ออกตู้สิ เฮ้ยเดี๋ยวแหลก ทุกคน โอเค ออกตู้มายังออกมาแล้ว ออกมาแล้วจุดไฟแช็กสิ ห้องที่68บั๊ก ทุกคนเครื่องพี่มันเกิดบั๊กแล้วโอ้69นะครับ โหเครื่องพี่แหลกมากเลยนะตอนนี้พี่อาจจะโดน double rush ฆ่าก็ได้นะเฮ้ยพี่เจอ lockpick อันหนึ่ง นานี่ ห้องที่70เดี๋ยวพี่จะใช้ lockpick ให้หมดเลยเหลืออันนึงก็พอ เก็บ โอเคครับ73อ๋อใช่ วิตามินนะพี่จะไม่ใช้พวกไม้กางเขนกับ Seek หรือว่า Figure นะเพราะพี่ก็นั่นแหละเคยใช้แล้วนะ มา พี่จะไม่เสียไม้กางเขนให้กับไอ้กากตัวนี้แน่นอน <laughs> พี่ไม่อยากพูดอย่างนี้เลยนะแบบ เดี๋ยวตาย กลัวตายนะแต่ว่ามันค่อนข้างกากนะครับ ถ้าประตูมันไม่เปิดอะพี่ตายอยู่แล้วแต่ว่าถ้าประตูมันเปิดก็ รอดนะครับผม โอเคครับก็ไม่น่ากลัวเนอะเนี่ยผ่านละ ไม่เห็นยากเลย สำหรับผู้เล่นเก่าๆอย่างพี่นะ โอเคครับห้องที่80นะครับผมใกล้ถึงละ ประตูที่พี่กลัวที่สุดนะครับถึงมีเทียนอะทุกคนก็อย่าไว้ใจนะเพราะ double rush อะถึงมีเทียนมันก็ไม่ช่วยนะครับ โอเค อยู่ไหนเอ่ยโอเคครับ82อะ มาครับ82 83ปิดอะไร ไม่มีเนาะ Ambush ครับ ใช้ไม้กางเขนเลยแล้วกันนะ โอเคครับใช้ไม้กางเขนแล้ว ลาก่อน Ambush ที่พี่ตัดสินใจใช้ไม้กางเขนเลยนะเพราะว่าตอนนี้เครื่องพี่มันแหลกแล้วก็พี่ถ้าพี่ตายเนี่ยพี่เกิดทุกคนจะเห็นเกิดใหม่ทางขวาบนนะทุกคนไม่ต้องกลัวว่าพี่เติมหรืออะไรพี่ไม่ได้เติมพี่ไปเข้ากลุ่มของ Roblox Doors มานะครับก็ประมาณนั้นเนอะพี่ก็เลยได้หัวใจมานะครับ ห้องที่84ครับ แล้วก็หัวใจอันนี้มันไม่สามารถใช้ในพวก ห้องหลังด่าน90ได้นะผมมันใช้ก่อนได้แต่ถ้า มันใช้ แบบ ในด่านนั้นไม่ได้นะครับพี่ก็ไม่รู้ว่าคนสร้างเขาคิดอะไรอยู่87ไฟกระพริบครับมีรัด มาละ เนี่ย rush มันจะมาไวอย่างนี้เลยครับถ้าเป็น double rush นะตัวแรกจะมาช้าๆครับตัวหลังแม่งเปิดประตูปุ๊บ อีกตัวหนึ่งนะไม่ถึงประมาณ5วินาทีมันมาซ้ำต่อ ไม่ถึง10วิอ่ะมันมาซ้ำต่อแล้ว เอาแล้วไง โอ้ my god พี่ยังไม่อยากตาย โหรูปไม่โหลดเลยนะครับ ตกใจหมดหรือว่าเสียงแอมบูทมา โอเคครับ ห้องต่อไปนี้ เตรียมตัวเลยครับไป พี่ขอจองตู้ก่อนจนกว่า Guiding Light จะมาพี่จะไม่ออกห่างจากตู้เลยนะครับตรงนี้ทุกคนก็อาจจะเห็นพี่ ไปมาบ้างเดี๋ยวพี่จะ speedrun นะครับตรงนี้ แต่ถ้าตายก็ช่วยไม่ได้ ปิด โอเคไม่มาครับห้อง100ก็สำหรับห้อง100เนี่ยพี่เพิ่งเคยมาถึงในคลิปนะแต่พี่เล่นเป็นครับวิธีแรกนะครับในการผ่านด่านที่100ก็คือ การเอา lockpick มาไขห้องนี้ครับและเปิดอ้ากว้างๆเลยนะ วิธีที่2ครับ อันดับ2ไม่วิธี2อันดับ2เปิดสวิตช์เราจะเห็นฉาก Figure เห็นแล้วให้รีบวิ่งกลับเข้าห้องนั้นทันทีนะผม เนี่ยทุกคนดูนะ ลงมาแล้วใช่ไหม นี่เลยครับเราจะต้องวิ่งกลับเข้าห้องนี้ครับแล้วก็มากดย่องตรงมุมนี้เราก็จะรอด นะผมทุกคนเห็นตรงกลางตรงนี้ไหม มันต้องหาเป็น สวิตช์ของไฟฟ้าอันนี้นะผมที่มันหายไปเนาะ ก็ เนี่ย Figure มันค่อยๆเดินไปนะ มามันเดินไปแล้ว โอเคครับ lockpick 2อันพี่ก็ไม่ได้ใช้แล้วเนอะ แล้วก็ใครนะที่อยากรู้ว่าฝากของของเกมนี้อยู่ตรงไหนนะอ่ะพี่จะพาไปครับ ถ้าอยู่ตรงนี้ไม่ต้องกลัว Figure นะแต่เนี่ยก็กดเดินได้นะไม่มีอะไรทุกคนจะเห็นห้องด้านล่างตรงนี้นะครับ มันจะเป็นห้องที่ใช้กับการฝากของซึ่งพี่ก็จะฝากของครับ เนี่ยพี่เอาของออกแล้วแล้วมันก็หายไปใช่ไหมพี่จะเอา lockpick ฝากไว้ครับ มาฝาก lockpick ครับโอเคทุกคนอาจจะถามพี่ว่าทำไมไม่ฝากไฟฉายพี่ เพราะไฟฉายครับพี่ต้องใช้อะ ไฟฉายนะครับ ที่พี่ต้องใช้นะเพราะว่าไฟฉายนั้น มันต้องเอาไว้ส่อง Figure ครับ ส่อง Figure ตรงนู้นอะตรงข้างหลังนะแต่พี่ยังไม่ไปนะ อุ้ยนี่ไงมีเป็น สวิตช์ไฟนะครับผมหรือว่าฟิวส์ไฟฟ้านั่นแหละ โอเคครับฟิวส์ได้ฟิวส์มาแล้ว1อันนะพี่ต้องหาฟิวส์ทั้งหมด10อันนะผม เดี๋ยวพี่ต้องค่อยๆไล่หาก่อน ทุกคนจะถามว่าพี่ครับถ้าแบบนั้นมันก็ยากสิใช่ครับมันจะยากแต่ว่ามี Guiding Light ช่วยอยู่นะเพราะฉะนั้น Guiding Light คือตัวช่วยชีวิตเรานะผม ไปเดี๋ยวเราจะผ่านไปด้วยกันนะ ทุกคนพี่อาจจะเปิดเสียงเพลงดังหน่อยนะก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าพี่เปิดเสียงเพลงดังไปนะ เดี๋ยวรอ Figure เดินก่อนนะผม Figure อยู่ไหน พี่ต้องหาเลยอะว่าตอนนี้ Figure นี่ไงมาละ Figure ไปขวาครับถ้าสมมติมันส่งเสียงร้องแปลว่ามันจะเดินกลับ โอเคครับเนี่ยมันเดินกลับทุกคนดูนะอีกไม่กี่วินาทีต่อไปนี้นะครับ Figure จะเดินกลับมา แต่ว่าไม่ต้องเชื่อพี่เยอะก็ได้นะเพราะว่า มันไม่เดินกลับมาเหรอ เนี่ยทุกคนก็อย่าเชื่อพี่เยอะ เนี่ยมันจะเดินกลับมาเนี่ยพี่ไม่กล้าไปเพราะแบบนี้แหละ มันจะมาไหมนั่นแหละเดินตรงไป โอเคครับ แล้วพี่ก็จะเข้ามาในนี้นะผม เพื่อเอาฟิวส์ไฟฟ้านะ เนี่ยพี่เห็นฟิวส์อยู่ แต่เดี๋ยวพี่ต้องดูก่อน พี่ต้องฟังเสียงเท้ามันด้วยอ่ะ มันอยู่หลังพี่เลยเนี่ย พี่ต้องให้มันไปไกลๆก่อน มันไปทางขวา <gasps> โอกาสแบบนี้นะหาไม่ค่อยได้ พี่จะเข้ามาในนี้ก่อนครับ เข้ามาในนี้มันออกง่าย เพราะว่าเราจะเห็นตัว Figure นะครับ โอเค เอ้ยลุ้นมากเลยอ่ะ มันมีอีกห้องหนึ่งห้องอันตรายมากเลยนะห้องนั้นอ่ะ ถ้าพี่เข้าไปปุ๊บโอกาสออกมาได้แบบปลอดภัยก็ยากอยู่นะ เนี่ยครับ เห็นไหม Figure มันเดินไปแล้ว พี่ต้องตามมันไปอ่ะ มันอยู่ในห้องนี้ครับ ห้องที่อันตรายที่สุดนะ พี่เข้าไปห้องสุดท้ายด้วยดิประเด็นอะโอเคครับ หาฟิวครบแล้ว แล้ววิธีการออกทำไง ใช่ วิธีการออกก็รอ Figure ไปครับ พอ Figure ไปแล้ว พี่ก็จะมาแอบตรงนี้ ตรงนี้ Figure ไม่เดินมาแน่นอน แล้วก็พี่ไม่รู้ว่าประตูเนี้ยอาจจะมีอะไรเพิ่มเติมมาในอนาคต แต่ว่าตอนนี้คนสร้างยังไม่เพิ่มนะครับ ก็เปิดไม่ได้นะครับผม ก็เป็นห้องที่เราผ่านมานั่นเองนะ Figure มันจะไม่เดินมาแน่นอน เป็นห้องที่แบบเราเปิดมาจากห้องที่90ห้องที่100เป็นประตูบาน100ที่เราเปิดเข้ามานะ มาแล้วมาแล้ว มันเดินกลับครับ เพราะว่าเราจะต้องเดินไปตรงนั้น มันก็เลยเดินกลับ แต่เดี๋ยวพี่จะรอจนกว่ามันจะเดินไปทางขวา แล้วพี่ก็จะเดินเข้าไป แต่ถ้าสมมุติมันเดินมา พี่จะไม่มีทางเล่นมินิเกมหัวใจเด็ดขาด พี่ขอบอกตรงนี้เลย เดี๋ยวพี่ตายในมินิเกมหัวใจนี่ยุ่งนะ พี่เล่นกากมากครับมินิเกมหัวใจ Figure อยู่ไหน รอมันมาก่อนครับ โอเค Figure อยู่ไหน ถ้าพี่มีไม้กางเขนตอนนี้พี่กล้ามากเลย ถ้าพี่มีไม้กางเขนพี่จะเดินไปเลย โอเคครับ มันน่าจะไม่เดินไปทางเดินเหรอ มันเดินครับ โอเค มันเดินไปกลาง โอ้ มันเดินไปกลางอ่ะ มันจะเดินไปทางไหน มันเดินมาจากทางนู้นเหรอ ใช่อะมันเดินจากทางนู้น เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพี่จะต้องลองตามมันไป พี่เชื่อใจตัว Figure <laughs> มันอาจจะฟังดูแปลกๆน่ามันเล่นลิ้นน่ะ Figure มันเล่นลิ้น น่ะ Figure ไปฝั่งนู้นละ พี่รอดละ ใช่ พี่รอดแล้วครับ ทุกคนถ้ามาถึงตรงนี้อย่าเพิ่งยืนนะ ถ้าจะให้ยืน ถ้าจะยืนจริงๆอ่ะ ให้มายืนตรงนี้ โอเคครับมา พี่รอดแล้ว เหลือแค่แก้ไฟ ถ้าแก้ไฟเสร็จพี่ต้องวิ่งกลับขึ้นไปชั้นบนนะ ก็ไปครับ แก้ไฟเลย โอ้ เอามี cutscene เออ พี่ลืมไปเลยครับ Oh my god Figure ร้องห่มร้องไห้ เอาละ เอ้ย เรียบร้อยครับ ตกหน้าต่างไปแล้ว แก้ไฟครับมา 10 ครับ 7 ฮะ 2 ครับ ช่วงแรกมันอาจจะง่ายหน่อยนะ แต่ช่วงหลังมันจะยากนะครับผม ช่วงหลังมันจะยากหน่อย ช่วงแรกมันช้า ช่วงหลังมันเร็วนะ ประมาณนั้น และช่วงหลังมันยังมีเป็นตัวหนังสือด้วย เอ้ย เมื่อกี้อะไร 2 ป่ะ 2 7 6 10 พี่ถูกใช่ไหม 2 7 6 10 ไม่ถูกครับ 2 อะไร 6 อะไร 5 ด้วย จะบ้าตาย โอเค มาครับ 4 3 6 5 พี่คิดว่า 5 ไม่ 5 ก็ 1 โอเคครับ 1 น่ะ จริงด้วย ทุกคนต่อไป คือทุกคนอาจจะเห็นประตูที่อยู่หลังพี่ใช่ไหม ตรงนั้นอ่ะ Figure มันจะวิ่งกลับขึ้นมาแบบโดยที่เนี่ย ตรงนี้ ตรงนี้นี่ ลิฟต์จะมาแล้วใช่ไหม นี่ครับ ประตูที่อยู่หลังเราเนี่ย Figure มันจะมา แล้วคือเราก็ต้องรีบวิ่งกลับขึ้นไปด้านบน พี่จะต้องผ่านให้ได้เลย พี่ต้องผ่านให้ได้เลย ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว ถือ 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 โอเค พี่ถือไฟฉาย ตกใจหมด ทุกคนจะถามว่าพี่จะถือทำไม พี่อยากเห็นฉากครับ <laughs> นี่ไงพี่ถือไฟฉายอยู่ โอ้โห เหมือนแบบเป็นกระบองอะ เอ้ย ไฟฉาย เหนื่อยจังเลย เราผ่านแล้ว แหงนหน้ามองบน ทำไม มองบนทำไม ค่อยๆก้มหน้า อย่างหล่อเท่ และ หืม มันโดดลงมาได้ยังไงกัน โอเคครับ แต่ฉากเขาทำสวยขึ้นนะ โอเค แล้วเราก็ตกลงไปชั้นล่างแล้วก็ตัวลอย โอเคครับ ก็ Doors ในอัปเดตใหม่พี่ก็ผ่านด่าน 100 แล้วนะครับผม นี่ฉากเขาทำเท่มาก ก็ถ้าใครอยากผ่านเหมือนพี่ก็ใช้สูตรเดียวกันได้นะครับผม อ่ะครับ สำหรับใน part นี้ครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์นะ แล้วก็กระดิ่งด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าผม สวัสดีครับ